กรมการปกครองมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนการบริหารงานศาลเจ้าที่ได้ขึ้นทะเบียนให้อยู่ในความดูแลของทางราชการ ตามกฎเสนาบดี ว่าด้วยที่กุศลสถานชนิดศาลเจ้า พระพุทธศักราช 2463 ซึ่งมีอยู่จำนวนทั้งสิ้น 675 แห่ง และมีหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้จัดการปกครองศาลเจ้า ผู้ตรวจตราสอดส่องศาลเจ้า ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ คำสั่ง และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารงานศาลเจ้า กรมการปกครองได้จัดให้มีโครงการจัดประชุมมอบรางวัลศาลเจ้ามาตรฐาน และศึกษาดูงาน เยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการบริหารกิจการศาลเจ้า ประจำปี พ.ศ. 2566 ขึ้น
ศาลเจ้าที่ผ่านเกณฑ์ประเมินศาลเจ้ามาตรฐานประจำปี 2566 มีจำนวน 66 ศาลเจ้า ดังนี้ ศาลเจ้าหลีตี้เมี่ยว เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ศาลเจ้าไต้ฮงกง เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ศาลเจ้าซิดเซียม้า เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ศาลเจ้าซินเฮงตั้ว เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ศาลเจ้ากวางตุ้ง เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ศาลเจ้าพ่อฉางเกลือ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร
หนึ่ง ครับ
ศาลเจ้าปุนเถ้ากง เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร
มองก่อนนะครับ
ศาลเจ้าเจียวเองเปี้ยว เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร
มากันนะครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าซิเซียม้า เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร
มากันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าโรงเจบุญสมาคม เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร
มากันนะครับ โอเคครับโอเคครับ
ศาลเจ้าปุนเถ้ากง เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร
โอเคครับ
ศาลเจ้ากวนอันเก๋ง เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร
มากันนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ศาลเจ้าโกบอ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร
นะครับหนึ่งสอง
ศาลเจ้าพ่อเสือ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร
เอาตัวถ่ายยากมาก เสียงครับ มากันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ศาลเจ้าแม่ทับทิม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร
โอเคครับ
ศาลเจ้าซำไนเกง เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร
มากันนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับโอเคครับ
ศาลเจ้าจอสู้กง อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่
โอเคครับ
ศาลเจ้าที่ตลาดล่าง อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี
ได้ภาพเดียวบางทีเบอร์นะ โอเคครับ
ศาลเจ้าหลักเมือง อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีค่ะ
โอเคครับ
ศาลเจ้าตั้วเล่าเอี้ย อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี
เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเคครับสอง โอเคครับ
ศาลเจ้าพ่อห้วยระกำ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี
โอเคครับได้
ศาลเจ้าพ่อหนองปรืออำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ได้นะ นะครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าโจซือถงลักเซีย
โอเคนะครับ
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
จิตภาพช้าๆได้ คนลุกปุ๊บเพียบเลย นะครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าแซ่ตันอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา
โอเคครับโอเคครับ
ศาลเจ้าเปาฮกตัวอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรี
โอเคครับ
ศาลเจ้าฉือปุยเนี้ยวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ
นี่นะครับ โอเคครับสอง โอเคครับ
ศาลเจ้าพ่อเทียนดกอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
นะครับ โอเคครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าคุณธรรมสถานพระจี้กงน้ำพิงจี้ยี่เกาะอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ
อีกรอบแรกนะ โอเคครับ
ศาลเจ้าปุงเถากงอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอเคครับ
ศาลเจ้ากวนอูบูเบี้ย อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มี ภาพหลุดไปได้นะไอ้สามคนเนี่ยขาดไปได้เลยนะ ภาพหลุดได้ นะครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าท้ายปากกุ้งอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง
โอเคครับ
ศาลเจ้าเก่งจิวโฮยก้วนอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ ศาลเจ้าหลักเมืองอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดค่ะ
แสดงได้ไหม โอเคครับ
ศาลเจ้าซิดเซียม้าอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม
โอเคครับครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าเจตึงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
อืมอ๋อนคร จำได้ เออ วันนั้นคุยกันด้วยว่าที่ว่าที่ย้ายเข้ามาอยู่ในโครงการ
โอเคครับ
ศาลเจ้าปุนเท่ากงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ศาลเจ้าบุญไพศาลอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีครับ
ศาลเจ้าปู่ย่าอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
นะครับหนึ่ง นะครับ โอเคครับ
ศาลเจ้ากวนอูอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับสี
ศาลเจ้ากวนอูอำเภอโกบพระจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าพ่อทรงเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี
โอเคครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าปุงเท่ากงอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เรียกด้วยว่า
ศาลเจ้าปุนเท่ากงม่าอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ทีแรกกดไม่ได้เรียกเลยนะ
อืม
เพราะผมก็ปิดเอาไว้เหมือนกันเปิดไว้แต่มันแฮง
โอเคครับครับ
ศาลเจ้าพ่อจุ้ยอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้
หายไปไหนหายหมด
โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าพ่อบ้านเกาะบางพลีอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอเค
ศาลเจ้าบุญเท่ากงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
โอเคครับ
ศาลเจ้าแม่ทองคำ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก
โอเคครับ
ศาลเจ้าปึงเถากงม่า อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม
โอเคครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าพระหุตโต อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา
โอเคครับ
ศาลเจ้าบ้านแลง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง
ก็ได้ นะครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าเปาเกงเต็ง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี
แล้วก็นะครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าเปาเกงเต็งที่ 5 อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี
โอเคครับ
ศาลเจ้าโรงเจกวนเลี่ยนทุ่ง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
โอ้ หมดแล้ว มันก็ครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าโป้เจ๊เก้ง อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล
ถ้าตั้งตรงมันจะไม่สะท้อนนะ
อืม
ตั้งให้ตรงๆเลยฮะโอเคครับ
โอเคครับเรียบ
โอเคครับ
ศาลเจ้าซินเซียโกเบี้ย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ โอเคครับ เหมือนคน
ศาลเจ้าหลักเมืองสมุทรสาคร
เราอยู่ center ไง
อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร
โอเคครับโอเคครับ
ศาลเจ้าพ่อกิมทง อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร
นะครับ หนึ่งสอง
ศาลเจ้าเซียงสิวตัว อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร
ลงกันนะครับ ลงกันนะครับ โอเคครับ
ศาลเจ้าปุนเท่ากงม่า อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
หนึ่งสอง โอเคครับ
ศาลเจ้าปุนเทา อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย
หนึ่งสองโอเคครับ
ศาลเจ้าปึงเถากง อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย
นี่นะครับ ป้าโอเคครับ
และศาลเจ้าเนี้ยว อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง
ขอบคุณครับ โอเค
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการจัดประชุมมอบรางวัลศาลเจ้ามาตรฐาน ประจำปี 2566 และมอบนโยบายการบริหารงานศาลเจ้าขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้อำนวยการส่วนการทะเบียนทั่วไปครับ ผู้แทนอำเภอ ผู้แทนสำนักงานเขต ผู้แทนศาลเจ้า โดยเฉพาะผู้จัดการปกครองศาลเจ้า ผู้ตรวจตราสอดส่องศาลเจ้าที่มาในหน้าที่นี้นะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มา ในพิธี มอบ เขาเรียกว่ามอบประกาศนะครับ ประกาศรางวัลที่ พวกเราผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ได้เป็นศาลเจ้ามาตรฐานตามโครงการของกรมการปกครอง ทั้งนี้เพื่อจะยกระดับ ในการ ดูแลนะครับ ดูแลสิ่งที่เป็น ที่เคารพสักการะของพวกเรานะครับ ให้ ได้เกณฑ์มาตรฐานในไม่ว่าจะเป็นเรื่องความ สะอาดการบริหารจัดการการดูแลนะครับ ความสวยงามของสถานที่ การจัดการภายในต่างๆนะครับ พวกเรา ก็เป็นที่น่ายินดีว่าในแต่ละปีเนี่ยเราทำโครงการมา2 ปี เรามีศาลเจ้าที่ พยายามพัฒนาปรับปรุงในหลายๆเรื่องที่ผมกล่าวมาตามเกณฑ์เนี่ยให้เข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานนะครับ ก็ในลำดับต่อไปก็ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ อยู่ในราวๆ 25% ของศาลเจ้าทั่วประเทศที่อยู่ในความปกครอง ดูแลของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ กระทรวงมหาดไทยเรามุ่งมั่นที่จะ ส่งเสริมให้พวกเรานะครับ เรียนว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงที่จะเข้าไปจัดการแต่ว่าเรามีหน้าที่ ส่งเสริมสนับสนุนให้พวกเราเนี่ยได้บริหารจัดการ ศาลเจ้าให้เป็นไปตาม เกณฑ์ที่คิดว่ามันน่าจะเหมาะสมฉะนั้นยินดีที่ท่านได้รางวัลในวันนี้นะครับนั่นแสดงถึง การบริหารจัดการการดูแลที่ผ่านมานะครับว่าพวกเรา ประสบความสำเร็จนะครับในระดับที่ เรียกว่ามาตรฐานนะครับและในปีต่อๆไปเนี่ยถ้ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะสัก 50% ขึ้นไป หรือ 75% เนี่ยที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่เราพยายามตั้งใจไว้เนี่ยก็อาจจะมีการ แข่งขันกันหรือว่าประกวดเพื่อยกย่องนะครับเพื่อเชิดชู เกียรติของ คณะผู้ดูแลผู้ปกครองตลอดจนสำนักงานเขตที่มีหน้าที่ช่วยกันตลอดจนพี่น้องประชาชนที่เคารพศรัทธาเนี่ย ให้ สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเอาเรียนง่ายๆว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น จะเรียกว่าวันนี้จะเรียกว่ารางวัลหรือป้ายประกาศก็ตามนะครับ สำหรับผมนะครับมันเป็นเครื่องหมายในการ ที่จะ เป็นภาระพวกเราในฐานะผู้ดูแลปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ที่จะต้องพัฒนาที่จะต้องดูแลศาลเจ้าเรานั่นคือสิ่งที่ คอยบังคับพวกเราที่จะต้อง ดูแลศาลเจ้าดู สอดส่องดูแลพัฒนาปรับปรุงให้อยู่ในเกณฑ์อย่างน้อยก็ต้องรักษาเกณฑ์มาตรฐานนะครับและในลำดับต่อไปเป้าหมายต่อไปก็คือการ พัฒนาในลำดับที่สูงขึ้นให้ดู เป็นสิ่งที่ให้สมกับเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนหรือว่าคนในชุมชนของเราเนี่ยที่มีความเคารพเลื่อมใสศรัทธา ในตัวศาลเจ้าที่เราอยู่ในปกครองดูแลของพวกเรานะครับอันนี้ถือว่า แผ่นป้ายรางวัลแผ่นป้ายมาตรฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่จะคอยเตือนพวกเราเสมอว่าการทำงานหรือว่าการดำเนินการกิจการต่างๆเนี่ยจะต้อง ต่อไปจะต้องพัฒนาให้สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานอันนี้เรียนพวกเราว่านั่นคือความมุ่งหมายของทางกระทรวงมหาดไทยของเรานะครับ ในโอกาสสำคัญนี้นะครับ ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็พยายามให้ ทางผู้ปกครองผู้ดูแลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่อำเภอเนี่ย ให้มาได้มาพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนำประสบการณ์ของแต่ละที่ในความสำเร็จของแต่ละที่หรือว่าในปัญหาอุปสรรคที่เราเจอเนี่ย นำมาแลกเปลี่ยนกันและที่สำคัญก็อาจจะมีการไปดูในแต่ละที่ว่าบางที่เนี่ย เราอาจจะไปเจอในสิ่งที่คาดไม่ถึงว่าเขาบริหารจัดการยังไงดูแลยังไงถึงได้ทำได้ดีขนาดนี้ก็หรือจะนำประสบการณ์ที่เรามีนำไปแลกเปลี่ยนในปัญหาที่เขาประสบที่เราเคยแก้ปัญหาได้อันนี้คือความมุ่งหวังที่สำคัญนะครับให้พวกเรา อย่างน้อยมีเครือข่ายนะครับในการสร้าง ประสบการณ์ร่วมกันนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเจอทั้งนี้เพื่อมุ่งพัฒนาการดำเนินงานนะครับการดำเนินงานที่สำคัญเนี่ยการดำเนินงานและก็ ทั้ง องค์ประกอบทั้งหมดโดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านความสะอาดความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ การบริหารจัดการเนี่ย ให้มุ่งไปสู่ให้สมกับเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาเคารพศรัทธาอันนี้ก็ คือจุดมุ่งหมายที่กระทรวงมหาดไทยเรา จัดงานขึ้นมาในวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะผู้ปกครองดูแลผู้ที่เป็นตัวแทนที่มาในวันนี้นะครับและที่ไม่ได้มาที่ท่านอาจจะมีส่วน สำคัญนะครับและในปีต่อๆไปเนี่ยเรามุ่งหวังว่าจะมีศาลเจ้าที่ ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานตอนนี้ผมดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะเหลืออีก 75% ที่ยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะครับจริงๆเราอยาก มุ่งหวังให้พัฒนาให้ทุกที่นะครับทุกที่ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็ มุ่งไปสู่ความที่เหนือกว่ามาตรฐานนะครับอันนั้นก็ต้องขออาศัยความร่วมมือร่วมใจของ พวกเรานะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนทุกฝ่ายนะครับรวมถึงคนที่อยู่ในส่วนกลางของกระทรวงมหาดไทยเองเราก็พร้อมจะสนับสนุนการดำเนินงานของท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านทุกท่านนะครับจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับก็ จุดมุ่งหมายอันเดียวกันนะครับก็คือ ความน่าเลื่อมใสเคารพศรัทธาจะยังคงอยู่กับพวกเราตลอดไปนะครับสุดท้ายนี้ผมขอ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับหลายท่านเป็นคนที่มีความสำคัญในสังคมชุมชนนะครับผมรู้นะครับคนที่ทำงานในศาลเจ้าในอะไรเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกนนำชุมชนใน คนที่เคารพ เลื่อมใสศรัทธานั้นนะครับท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับมาร่วมงานดำเนินการตามโครงการของเรานะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ท้ายที่สุดก็ หลังจากไปดูงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปดูงานหรือว่าการเดินทางกลับก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับขอกราบขอบคุณมากครับ